ว้าวสัสๆแม่งแบบชี้กั้นหายใจอ่ะต้องตังหนาถึงจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น
โอ้ calm down calm down Welcome to Prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับมุกกระบ่องนะคะ
Welcome to Prephim Channel
ใน recap เพลง เอาล่อเอาล่อ
เอาล่อ fuck you bitch กูเอาล่อ
ของ NAMEMT Replace แล้วก็ ซี เอ็น นั่นเองนะคะ ก่อนเขาออกเพลงประมาณอาทิตย์ก่อนมั้งบุมเห็นเขาลงภาพ เอ็ม วี อ่ะที่เขาไปถ่ายกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมพอถ่ายลงไม่แป๊บเดียวก็ออกเพลงเลยอ่ะคือเร็วมาก
อืม อืม เหรอ
เออใช่ เอ็ม วี คือเป็นภาพรวมเหตุการณ์ น่าจะเหตุการณ์ปัจจุบัน <laughs> ที่ไปกันมาเพราะว่ามีทั้ง เค ซิก อะไรอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม
อืม
เค เอ ก็มีสามนิ้ว
เรายกให้เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเดือดที่สุดแห่งปีนี้ไปเลยแม่งแบบที่ rap สาม verse สามคนแล้วแบบรัวแบบสับเพี้ยเฮียแบบโคตรโหดทุกคนเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคน
อืม
rap สับสับแบบนี้เลยนะเว้ยน้อยมากที่แบบว่าจะทำเป็นเพลงออกมาแล้วก็มี
เออ
เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ rap แบบสับสับโหดๆแบบเนี้ยเพลงแบบนี้มันแบบมันดูขายยากอะมันเข้าถึงยากอะมันฟังแบบฟังยากมากแล้วแบบโอ้โหมันรัวแบบสุดอะแล้วเนื้อหาความเดือดนี่คือโอ้โหใน
เข้าใจ
เอ็มที
Yes.
อะปกติใน เอ็ม ที ก็จะชอบ rap แบบว่าไอ้เรารู้สึกว่าเขารัวกว่าเดิมแบบต่อเนื่องกว่าเดิมไปเลยอะแต่ก็ยังมีสัดส่วนความเป็นของเขาอยู่เหมือนกันเพลงนี้คือเราชอบ
อืม
flow ของทุกคนมากคือเราชอบสไตล์แบบเนี้ยแบบสับๆเดือดเดือดแม่ง rap แบบโหดๆเนี้ย
ต้องพูดเลยว่าท่อน repeat เนี่ยเราไม่ได้ฟังเนื้อหาเยอะเลยนะเว้ยเพราะมันแบบปุ๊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 บอ้าปากค้างอะในคลิปบุ้มอ้าปากค้างเลยอะจริงๆ
โอ้มันมัน ใช่ ฟังแล้วแม่งแบบว้าวสัสๆแม่งแบบชี้กั้นหายใจอะ
โอเคเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะ เอ็ม ที ถ้าเป็นเรื่องงานกูไม่ชอบให้ใครรอกูไม่ค่อยถูกพวกที่แม่งใช้วอลก็คืออ่ะเฮ้ย
จราจร
ถ้าเรื่องเซ็กสาวอยากเอ็กแบบเอาดอ
เจ็ด
ถ้าเป็นเรื่องความคิด fuck you bitch we out law อ่ะต้องพูดก่อน out law คืออะไรคะ
นอกกฎหมายไง
อ่านอกรีดอะไรอย่างงี้ปะ
ก็คือ ถ้าถ้าเป็นเรื่องความคิดเนี่ยกูแบบกูไม่อยู่ในกรอบกูแหกกูแหกกฎ
กู อ่า หรือถ้าในความคิดของบูมอีกอย่างนะกฎหมายที่เหี้ยมึงออกไป
ตอนเด็กเสพยาพอโตมากูเสพเพลงตอนเด็กขายยาแต่โตมากูขายเพลงก็คือแบบเออก็ชีวิตเขาเออ
นี่ก็คือพูดถึงชีวิตเขาอ่ะ ทางชีวิตกูไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่มีเจ้าไม่มีนายสไตล์กูกำหนดเองเดี๋ยวนะเนมเน
ไม่เขาก็หมายถึงว่าแบบเขามีทางของเขาเองเขาแบบเออไม่มีใครมาบังคับเจ้านายเขาหมายถึงเจ้านาย
ม อ่า คนลุกเลย
มีเจ้านายทุกอย่างกูอะกำหนดเองเว้ย
อืมขอให้บอกมาจะเล่ายากูได้หมดประเทศเนี้ยต้องตังหนาถึงจะได้อยู่เหนือกฎอุ้ย
โอ้โหแสดงว่าเนมเอ็มทีนี่ตังหนาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเอารอไงเออ
เออ <laughs> ใช่ใช่ไหมที่คิดเนี่ย
แต่เขาเอารอได้แค่ความคิดไงแบบว่าต้องตังหนาถึงจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น
อ่า โอ้ calm down calm down
ทำไมอ่ะขับรถชนคนก็ไม่ต้องติดคุก
อืม ต่อยคนยังไปฟ้องเขาเลย
อืมแหน่ทำเป็นห้ามกู
ที่ผ่านมาแลกกัญชาเป็นเงินสด
โว้
กฎหมายก็เคยศรัทธาแต่ตอนเนี้ยกูกบฏเอารอเอารอไม่สนกฎหมายมีกี่มอมอกี่มอละคะ
อืม
เอารอเอารอผู้นำควายจะไปแขวนคอ
อันนี้นี่ชอบว่ะ
เอารอเอารอไม่ทำตามพวกปอยอ
คำว่าปยอนี่คิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลย
เนาะ
ต้องด่านะไอ้ปยอ
ด่ากันนะปยอ เอ้ย
แล้วมันต้องชอบย่อคำปยอกกนอะไร
เออเออจริงเพราะว่าสมัยก่อนคำก็
ตอนเด็กๆอ่ะ ก้างขวางคอกขอคอ
เป็นคำฮิตเหมือนวัยรุ่นสมัยเนี้ยที่มีคำใหม่ๆสมัยก่อนก็เป็นคำที่แบบย่อมันมันฮิตสมัยนั้นกูไม่เคยติดใครเหมือนไม่มีจิตใจถ้าไม่สนิทบายถึงกูนั้นติดไฮไม่มีสติตาย
ใช่ใช่ คำย่อใช่ อันนี้เขาสัดส่วนแบบสัดส่วนแบบใหม่ของเขานะถึงกูติดให้ไม่มีสติตายเออ
ใช่อันนี้ดูดิแบบที่กูเคยติดยาผ้ามันยังติดตาทางที่กูลิขิตมาที่พวกมึงนินทา
กูไม่เคยติดใครเนี่ยเพราะว่าน่าจะหมายถึงแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องตามใครไม่ติดใครอะไรก็เหมือนกูไม่มีจิตใจคือแบบเฮ้ยกูไม่ง้อใครเลยอะไรเงี้ยถ้าไม่สนิท
อืม อืมอืม อืม
bye ก็คือ bye bye ถึงกูนั้นติด high ไม่มีสติตายก็คือกูติด high คือกูชอบการ high แต่ถ้าไม่มีสติอะพวกมึงก็ตายนะ
ใช่ที่กูเคยติดยาผ้ามันติดตา
Yes.
อืม
ทางที่กูลิขิตมา
เขายังจำได้ตอนที่แบบตอนนั้นเขาแบบสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างงี้มั้ง
อ่ะ ใช่ ทางกูกำหนดเองเว้ยที่พวกมึงนินทากูจนพวกกูชินชาแต่กูเป็นนินจาเงินกูมันบินมาพวกกูไม่สนกติกาโอ้อันนี้ชอบเนี่ยชอบสัดส่วนตรงเนี้ย
เย่ อืม ที่พวกมึงนินทาว่ากูกูชินแล้ว
อืมเงินกูบินมาเว้ยเอออยากเห็นเงินบินมาวะ
อืม
<laughs> มีหลายคนที่ยังไม่ respect กู
เราชอบตอนนี้เพราะเขาแบบคาเบ็ดแบบมันมีหลายคนที่ไม่ respect กูเออมันแบบมันมีคาเบ็ดเขาตอนเขา
เออ เออ
rap อะเออ
ใช่มันมีหลายคนที่แม่งยังคิดจะเก็บกูแต่มึงรู้ไว้เงินพวกนั้นน่ะเสร็จกูนี
เออ
่
กูแดกเงินพวกมึง
เออกูอาจดูเหมือนกบฏในวงการเพราะกูไม่สนใครจะบงการจากที่กูสู้มาจนแทบสมสารจนตอนนี้ตัวกูได้สิ่งที่กูนั้นต้องการกูไม่สนใครจะบงการที่อะไรที่กูสู้มาจนแบบล้มลุกคลุกคลานอะ
เราชอบเราชอบอันนี้ของ
ง่ายๆอืม
เอ เอ็ม ที นะเราว่าแบบดูเดือดอะดูเดือดจัดๆแล้วก็
อืม
rap รัวกว่าอันอื่นที่เขา rap rap มานะแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายแบบมากมันมีหลายแบบมากใน
อืม
verse เดียวของเขาเนี่ย
นะเก่งนะคะถ้าเป็นเรื่องเติมกูไม่ค่อยใครรอถ้าเป็นเพื่อนเชิญกูชอบให้ใจพอถ้าเป็นเรื่อง burn ควันดูเป็นเรื่อง burn ควันอันนี้ด้วยถ้าเป็นเรื่อง burn ควันกูแนะนำต้องเอาดอถ้าเป็นเรื่องความคิด fuck you bitch กูเอารอและกูนอกรีดเอารอพวกกูลุยกันทุกวันลงมือตลอดและไม่มีจอดพวกกูไม่เฝ้ารอเปลี่ยนคำสัมผัสเป็นลายเสียงเข้าจอพวกกูลุยกันจัดเอาคำมาจับสลับให้เข้าก่อน
โหดนะ
ผมชอบตรงที่แบบเปลี่ยนคำสัมผัสเป็นลายเสียงเข้าจอค่ะ
ใช่แล้วคือเนี่ยกว่าจะลงสัมผัสเขาอะใน verse ในบาร์แม่งยาวมากคำเยอะมากดูดิแล้วเขารัวมากอะ
ปับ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 เลยอะ
แล้วเราชอบของรีเพสอีกอย่างคือเขาแบบไม่เว้นเลยอะพอแม่งแบบจังหวะแม่งต้องหายใจแล้วอะแม่งขึ้นต่อแบบโอ้โหโหดสัตว์
พวกกู rap ไม่พักตั้งแต่วันจันทร์ไปยันอาทิตย์ให้เพลงมันเชื่อมทุกความสัมผัสพวกกูรวมกันเป็นพันธมิตรและพวกกู flow กันอยู่ทุกวันพวกกูน่ะโปรกันจัดเรื่องควันอันนี้เนี่ย
คือสุดท้ายก็วนเข้ามาเรื่องนี้
บอกมาเรื่องควัน
เออ
<laughs> ถ้ามึงอยากลองเข้ามาละกันกูไฮประจำกันวันละนิดอุ้ยมึงเก็บไปคิดก่อนจะ spit และแอลกอฮอล์กูแดกเป็นลิตรทำเพลงไม่สนว่าใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่มึงจะคิดนั่น
คือไปเปลี่ยนสัมผัสแบบว่าเนียนๆเลยนะมึงอยากลองเข้าเรื่องควันอะไรไม่รู้ไปไปมาแม่งสละอิดเฉย
อ่า เออเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เปลี่ยนมันมาตั้งแต่นี่ตั้งแต่พันธมิตรแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแต่ว่าโอ้โหแบบอ่านจนแบบลืมไปแล้วว่ามันสัมผัสอะไรเพราะว่าบาร์เขายาวมากคำเขาเยอะมาก
พันธมิตร ถ้าทุกคนมาอ่านเนื้อร้องตอนนี้นะคือโหมันยาวมากอะ
บาร์หนึ่งของเขามันยาวมากจริง
กูแค่ยังพ่นคำยังยำก่อนพ่นลามเวลาเมาชอบด้นคำด้นสดพ่นควันมาเป็นพิษอุ้ยนี่อภิสิทธิ์ของตัวมึงเองกูมีหน้าที่แค่มาบรรเลงโอ้
พ่นควันมาเป็นพิษคือจะทำแบบเนี้ยก็คือเป็นสิทธิ์ของตัวมึง
โห เป็นสิทธิ์ของมึงประชาธิปไตยของมึงเอง
กูแค่มันบรรเลงทำตามที่ชอบอ๋อมันก็คงอารมณ์แบบว่าเนี่ยทุกอย่างที่กูทำมันสิทธิ์ของกูกูอยากจะมาบรรเลงเพลงเนี่ยมา
อ่า อืม
rap แบบที่กูชอบอะไรอย่างงี้
ทำตามที่ชอบเป็นตัวกูเองไม่ใช่ตามเทรนที่กำลังฮิตและแน่นอนกู never change ส่งลาม to your brain flow กูแม่ง insane คอยแดกสติมึงทีละนิด
และแน่นอนกู never change กูไม่เคยเปลี่ยนส่ง rhyme to your brain flow คือส่ง rhyme ของกูเนี่ยส่งไปถึงสมองมึงแบบ flow flow เลยกูแม่ง
อืม
insane insane นี่คือแบบบ้าบ้าคลั่งคอยแดกสติมึงทีละนิดเออบ้าแบบ
อ่าอ่ามาแบบ
ทำให้มึงแบบเออสติมึงค่อยๆหายไปอะไรเงี้ย
นี่ดิดมึงนี่ดิดกูซึมซับเข้าไปในสมองมึงอะไรอย่างงี้
เราว่านะสติมันจะหายไปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเวลาฟังเขาแม่งต้องกั้นหายใจ
ใช่สติหายจริงเหมือนสติหลุดอะค่ะแล้วครูโคตรจะเบื่อไอ้เฮียนั่นไม่ยอมออกแม่งสักทีอันนี้ก็รู้กันอยู่นะคะว่าใครใครไปบอกแม่งสักทีเฮ้ยมันมีเฟซมี
อืม
ไอ จี อยู่นี่แท็กไปเลยเขามีของรัฐอยู่นะอุ้ยอุ้ยบริหารงานโคตรเฮียเลยงั้นบอกจะต่ออีกสักปีอยากจะสอกแม่งสักทีอยากจะสอกแม่งสักที พวกกูอยากจะเปลี่ยนและโคตรจะเบื่อที่จะต้องอยู่ข้างในระบบที่เห็นพวกมึงประจบประแจงกันจนมันเสื่อม เสื่อมไปอะไรวะ
กูเป็นแค่กบฏที่อยากสบถแสลงโอ้โหกบฏสบถแสลงในวันที่คนแม่งวัดกันที่เกือกทำไมวัดกันที่เปลือกควยไอ้พวกขี้เสือก
กันที่เกลือ นี่เสื่อมกับเสือกอะกว่าจะมาลงเห็นว่าเฮ้ยแต่คือเขาไม่ได้กะไม่ใช่ rap เป็นแบบคำสุดท้ายอยู่แล้วอะคือเขายาวมากอะเหมือนเขาเป็นคนที่อัปเกรดการ flow ของเหมือนแบบเป็นผู้นำ flow ใหม่
เขาเป็นผู้นำสายสับเราว่าตอนในยุคนี้นี่คือแบบคือรีเพสเนี่ยรัวรัวมากๆรัวแบบไม่มีช่องว่างรัวแบบไม่มีหยุดหายใจอะแต่ว่าแม่งยังชัดเจนทุกคำฟังรู้เรื่องคืออาจจะจำไม่ได้ว่าเขา
เออ อืม
rap ว่าอะไรแต่ว่าตอนฟังอะคือฟังชัดฟังออกทุกคำ
นั่นเหมือนอารมณ์มันตึงมาด้วยเข้าใจ
เขาแบบไม่มีหยุดอะไม่มีหยุดเลยอะ
ซี เอ็น มาถ้าเป็นเรื่องต้มกูไม่เคยให้ใครรอเห็นไหมที่เป็นเรื่องต้มมาอีก
อันนี้แบบเขาก็มีแบบตามสไตล์ของแต่ละคนนะ
ตามสไตล์
อันนี้ก็เติมอันนี้ต้ม
ดีดพองดิพอกูต้มเสร็จกูเอาไปกินข้างในหม้ออ๋อเอาไปมหาลัยไปอีกเรื่องต้มน้ำมันจำเป็นต้องเอาดอคือมันกลิ่นมันจะได้ระเหยอะไรเงี้ย
ต้องต้ม outdoor เหรออันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นเรื่องความคิดอ่ะ fuck you bitch กูเอารอหลายคนมองว่าผิดแปลกแล้วทำไมกฎมึงกูไม่มีสิทธิ์แหกอืมลิ้นรัฐบาล
อืม มันมีอยู่สิบแฉกเจ็ดเก้คือรัฐบาลนี่แม่งแบบว่าเขาหมายถึงรัฐบาลไหนอ่ะ
อ๋อ ฮะ
เราไม่รู้เลยจริงๆแต่ว่าเขาหมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยมันแบบลิ้นแม่งไม่ใช่แค่สองแฉกนะแม่งสิบแฉกคือกลับคำได้ตลอดคำพูดนี่เชื่อไม่ได้เลยแต่รัฐบาลไหนไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา เออเฮ้ยขนลุก มึงไม่ทำ มึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้กูจะเอามือบิดแตดนี่คือมาสิกูจะหยิกให้ดูจะหยิกให้มึงนะ
อืม
แนะนำคนไทยไอสัตว์ให้ใส่แมสผู้นำประเทศกูเอาระเบิดใส่แก๊สก็คือแบบแนะนำคนไทยให้ไอสัตว์ให้ใส่แมสอะแต่พอคนต่างประเทศเข้ามามึงไม่ให้ใส่แล้วหรืออะไรเอาเชื้อเข้ามาอะไรอย่างงี้
เอาระเบิด ผู้นำประเทศกูเอาระเบิดใส่แก๊สหมายถึงว่าอะไรอะ
นี่เปล่าที่ช่วงมีชุมนุมกันว่าอืมน่าจะนะไม่แน่ใจนะไม่ได้ดูข่าวเยอะเลยตอนนั้นนะกูมองยังไงก็ไม่แฟร์ผู้นำเหี้ยๆแดกเยอะแต่ไม่แล
หมายถึงว่าประท้วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืม โอ้โหแบบว่า
ไม่ดูแลประชาชน
อืมเอาแต่กินอย่างเดียว
จริงๆ จริงๆในความคิดบุมนะเว้ยมึงจะกินอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยว่านะเว้ยแต่เพียงแค่ว่ามึงดูแลประชาชนให้ดีๆหน่อยอะไรอย่างงี้ในความคิดเรานะอืม
ใช่มึงก็กินแอบๆหน่อยเนาะ
เออ
แม่งกินซะใหญ่เลยลัมเบลเลอร์
กูใช้แสลงมาประดับขจัดขยะสลับสละอยู่หลังกระบะมึงนอนตะแคง
อันนี้สไตล์ ซี เอ็น เลย ซี เอ็น ชอบ rap ประมาณเนี้ย
ปั๊บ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 
ใช่แบบสัมผัสแบบเล็กๆในบาร์เดียวอ่ะตะบัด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 อะไรเงี้ย
เล็กๆมากเลยเล็ก
ก็เล็กๆแบบว่าสั้นๆเนี่ยคำสลับตะบะสละตะกะบะอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่า เออเป็นทางทะแยงทุกอย่างของกูเป็นแผนโอ้โหทำมึงขยับตอนดูแถลงสิบปีแสวงมึงเอาเมียเพื่อนนั่นสิ่งกูแสลง
เออ เราฟังท่อนเนี้ยของ ซี เอ็น อะโฟประมาณเนี้ยของ ซี เอ็น แล้วเรารู้สึกแบบมันคือหมัดยับอะ
ตะแดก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 อย่างเงี้ย
เออ กูใช้แสแลงประดับขจัดขยะมันแบบยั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 บ
เออ เออ มึงแหงนมองเป็นแหวนทองพาเพื่อนมานั่นมาทารุณสกุลประนามประจานใบรับประทานมึงออกอาการแดกเป็นอาหารปราบปรามหน้ามึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซี เอ็น เนี่ยจะ rap ประมาณอย่างเงี้ยสไตล์เขาแบบว่าสัมผัสเยอะๆคำเป็นคำคำไปคำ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 ไปอ่ะ
เออ มึงแหงนมองเป็นแหวนทองมึงเห็นนะเป็นแหวนทองใช่ไหมแต่มึงพาเพื่อนมาแบบเออทารุณสกุลประนามประจานเนี่ยมึงออกอาการแบบแดกไปรับประทานคือใบใบแดกอ่ะอย่าพยักผิดคาดเคยทำมาผิดมากจิตนาจิตวาดกรอน
อืม
<laughs> อะไรนะจินตนา
ซี เอ็น นี่แบบล้ำว่ะ
จินตนาการแล้วก็วาดกลอนออกมาอย่างนี้ปะกูทำพวกมึงนั้นต้องนาบนอนคือแบบนอนมาหน้าไปเลยอ่ะมึงมาผิดจังหวะมึนๆงงๆเย็ดแม่ไอสัตว์พูดตรงๆไม่สนไอสัตว์หรอกคำคนกูมีมากกว่าคำลงเอาคำล้ำเย็ดแม่มาทำซ้ำไอที่พูดทั้งหมดเย็ดแม่กูอำมั้งไอเหี้ย อันนี้บุมมุมพยายามแบบพูดให้ชัดแบบพูดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้นะ
คนตีนดีวะ คือกูมีมากกว่าคำลงเนี่ยอันนี้ก็ก็คือที่บอกอะว่ามันไม่ได้ลงท้ายบาร์ไงมันแบบ
อันนี้ ว่าคำ ตับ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 
ตึ๊บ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 แม่งสลับพลิกไปพลิกมาอยู่เงี้ยในบาร์เดียวเองอะแต่ละบาร์ของเขามันแบบเราคิดถึงคำพูดของเคซิกวายที่แบบว่าแต่ง
อืม
rap เป็นแบบ puzzle เป็นตัวต่ออะไรเงี้ยเราว่าอันนี้ก็แบบคือเขาต่อไม่เหมือนกันอะอันนี้เขาต่อแบบคือเราว่าเขาคิดออกมาเป็นคำๆเหมือนกันทีละคำตึ๊ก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 เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมอืม อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยอะเหนื่อยอะคือคำดูเหมือนไม่ยากนะแต่พอมาอ่านแล้วแบบโอ้โห นอกจาก flip flow แล้วยังแบบรัวแล้วยังสับแล้วคือทุกอย่างแล้วในเพลงนี้
อืม จริงแม่งคือ rap ที่โหดมาก
แล้วคำก็สวยนะสลับสละขจัดขยะประดับตะคอนตะแคงทะแยงอะไรอย่างเงี้ยสระแองสระเอิงสระอิสระอิดโอ้ยมีหมดเลิศอ่ะสามคนเนี้ย
อืม อืม คือเป็นแบบสามตัวเดือดอะมีเดือดกว่านี้ไหมแบบเนี้ยสับสับแบบเนี้ยเดือดเดือดแบบแม่งไม่สนใจใครอ่ะกูเอารออะ
เออ พี่หว่องรักมากเลยนะเพลงเนี้ย
ชอบชอบมาก
บอกว่าเป็นเพลงเดือดแห่งปี
ใช่เพลงเดือดแห่งปีเลย ไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยมีใครทำเดือดขนาดเนี้ยสามคนนี้เป็นแบบสัญลักษณ์ความเดือดนี่นะอย่าง
อืม
NAMEMT ก็รู้ว่าโอ้โหเขาเดือดมากยิ่งแบบเพลงเมืองทองอ่ะ
อืม
นั่นก็เดือดสุดๆอันนั้นเขาก็แบบโอ้โหสายเดือดรีเพสนี่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขา rap แบบเดือดมากความรัวความสับของเขา ซี เอ็น ก็สายดีดดีดพ่องเนี่ย <laughs> คือเนี่ยโอ้โหแม่งก็เลยแบบเดือดทวีคูณสามเท่าแบบโหดสัสๆนะ
อืม โอเคจบไปแล้วนะคะ
ใครที่ชอบอะไรเดือดๆสับๆมันๆโหดๆเข้าไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะทุกคน
ใช่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายรัก
บาย